สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแซ่บๆคลุกกับข้าวอร่อยๆอีกเมนูหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมนูผัดหน่อไม้ดองหมูสับครับเป็นเมนูที่รสชาติจัดจ้านนะครับแล้วก็กลิ่นของหน่อไม้ดองเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นหน่อไม้ดองที่เราทำเองแล้วนะครับเวลาเราทานเราก็จะรู้สึกทานได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็หน่อไม้ที่เราเอามาทำหน่อไม้ดองนะครับมันเป็นหน่อไม้อ่อนนะครับเวลาเราเอามาผัดเนี่ยมันก็จะกรุบกรอบอร่อยมากๆเลยนะครับรสชาตินี่เปรี้ยวเค็มกำลังดีเลยนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกจะเป็นหมูบดสองร้อยห้าสิบกรัมครับ ต่อไปจะเป็นหน่อไม้ดองนะครับซึ่ง daddy ดองไว้ได้สามวันแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปการดองหน่อไม้ดองยังไงให้อร่อยนะครับไปดูในคลิปที่ผ่านมาของ daddy นะครับเดี๋ยว daddy จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น ใบกะเพรานะครับประมาณหนึ่งถ้วยครับเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนนะครับ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดฉีกประมาณสิบใบครับ พริกจินดาเขียวแดงนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ดครับรากผักชีสองรากกระเทียมกลีบใหญ่ประมาณสิบกลีบครับ ซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยนะครับครึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นแรกนะครับเราเริ่มด้วยการโขลกรากผักชีให้ละเอียดก่อนนะครับรากผักชีเนี่ยจะช่วยให้มันหอมขึ้นนะครับ ตามด้วยกระเทียมกลีบใหญ่แล้วก็พริกจินดาแดงเขียวครับจะใช้พริกจินดาแดงอย่างเดียวหรือเขียวอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้ามีแดงด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้สีสันดูน่าทานขึ้นนะครับพอทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะครับเราตักพักทิ้งไว้เดี๋ยวเราเตรียมไปผัดได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับเราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับเปิดไฟกลางนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราเอาหมูลงไปรวนให้หอมก่อนนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว daddy ชอบรวนหมูให้มันหอมก่อนนะครับเวลาเรารวนหมูเนี่ยเราก็จะขยี้หมูไปด้วยนะครับอย่าให้มันจับกันเป็นก้อนนะครับ แล้วเราก็รวนไปเรื่อยๆนะครับจนหมูเนี่ยมัน มีกลิ่นไหม้นิดๆนะครับเวลาเราไปผัดเนี่ยมันจะอร่อยขึ้นนะครับพอหมูเริ่มเริ่มหอมแล้วนะครับเราก็เอาพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปผัดต่อให้หอมเลยนะครับ พอทุกอย่างเริ่มหอมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยครับหน่อไม้ดองนี้นะครับถ้าเราทำเองนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปต้มน้ำล้างก็ได้นะครับ เราล้างน้ำเปล่าธรรมดาแล้วเราก็บีบน้ำออกนะครับจากนั้นเราก็เอามาผัดได้เลยครับรับรองว่ากลิ่นเนี่ยไม่ฉุนแน่นอนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ น้ำเปล่าแล้วก็เป็นน้ำล้างครกนะครับ ประมาณสัก สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะก็พอนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะผัดออกมาให้มันแห้งๆนะครับ จากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ จากนั้นผัดต่อคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ผัดจนหน่อไม้สุกก็เป็นอันใช้ได้นะครับ พอหน่อไม้เริ่มสุกแล้วนะครับ เราใส่ใบมะกรูดฉีกครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ใบกะเพรานี้เราจะใส่อย่างสุดท้ายเลยนะครับ เราประโคมใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตามความชอบเลยนะครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมยิ่งเผ็ดร้อนนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้ว จากนั้นเราก็คลุกเคล้าอีกสักเล็กน้อยนะครับ เราก็ปิดไฟเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดหน่อไม้ดองหมูสับนะครับ กลิ่นหอมๆ รสชาติจัดจ้านนะครับ มีทั้งความเผ็ด ความเปรี้ยว ความเค็มกำลังดีเลยนะครับ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะครับ รับรองว่ามีจานที่สองแน่นอนนะครับ ขนาด daddy ตักไป daddy ก็ยังหิวข้าวเลยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับ ถ้าใครมีหน่อไม้ดองที่อร่อยนะครับ ผัดออกมายังไงก็อร่อยนะครับ ตามสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะครับ เมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ daddy ชอบมากๆเลยนะครับ เวลาถึงหน้าหน่อไม้หรือฤดูที่มันหน่อไม้ออกเยอะๆนะครับ เราก็จะทำหน่อไม้ดองเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านนะครับ เวลาเราจะทำเมนูอะไรเราก็สามารถเอาออกมาทานได้เลยนะครับ ยิ่งทำเองเนี่ยมันรู้สึกถึงความสะอาดปลอดภัย และที่สำคัญคือมันอร่อยกว่าที่เราไปซื้อเขาทำอีกนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขนมปังปังแก้วนู่น ไม่ได้กิน แต่กินคนเดียวหมดนี่ก็หมดคนอื่นก็ไม่ได้กิน ลูก